สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง โพดโพลม ลมอีหลีหลอ ลมจนผ้าตั้งสิปลิวโพดโพ พี่น้องเอ๋ย สุขสันต์วันรวยๆวันหวยออกนะทุกคน ฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก <coughs> สังกะสี อืม บ่เพื่อนสิก็มานอนอยู่เมื่อคืนเนาะหึหึ มื้อนี้เขาเจ้าก็สิมุงแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแลงก็บ่ มาสิบ่ได้ลงมานอนเพราะว่า สิไปกับ หลาน พาน้องน้ำไปคลอดหนูหนูตื่นค่ะลูก เริ่มก่อแล้วพี่น้องเอ้ย ลมโพดลมโพตึบ ตึบโอ้ เป๊ปซี่ มานอนสามสี่คืนพากันมาเมื่อคืนนี่แหละลมอีหลีหลอ ตื่นค่ะลูกตื่นค่ะ อืมเขาเจ้าก็เริ่มก่อแล้ว ฝนตกปกแปกแปก หาเตรียมผ้าเตรียมแพรก่อนพี่น้องเอ้ย พับผ้าพับแพรก่อน เตรียมไป พาน้องน้ำไปคลอดลูก ฟันในหัวยังอยู่บ่เนาะ หลับอย่างเดียว ผู้พี่น้องผู้มาดูอี อีซ่านะ อีซ่านมก็นอนนำ <coughs> เอาหมอนมา มาให้อา สิซื้อเองบ่ นอนใส่กระสอบให้อาหน่อยนะ ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟเอาขึ้นมาไว้เด้อ ลมอีหลีรอเนาะเอ้ยเนาะ โพดโพจนนอนบ่อยากหลับ ตึมตึม มันตีผ้าตังพี่น้องข้างนอกนะ โอ้ ฝนก็ปอกแปกปอกแปก ประมาณช่วงตีสี่นะมาให้เอื้อย เอาปลั๊กไฟ มื้อนี้ เผื่อเฮามาแต่สวรรค์ก็เขาเจ้า มุงแล้วก็ก่อเกือบแล้วบ่จัก หลานบ่มีไผให้เราไปนำเป็นหมู่ว่าซะ เราก็พึ่งขอพึ่งเจ้า เราบ่มีไผว่าซั้นบ่าวดาวว่า ชานม ชานม โอ้ย ปีที่แล้วก็ น้องสลาไปคลอดก็หนาวหนาวน้องเติ้นก็ได้ ปีพี่น้องน้ำอีกลมก็แฮงอีก หือ มันมืดฝนอยู่อันนี้มันมาห่มดอกม่วงว่าดอกม่วงกับสามีดอก ไปออกมา นมไงมันนอนนี่แหละ สุขสันต์วันหวยออกวันรวยๆกันทุกคนนะคะ แต่ว่าแม่น้องเท็นน่ะมักสี่ศูนย์ศูนย์สี่เด้อพี่น้อง สี่สองสองสี่แล้วก็ สี่สี่ เมื่อคืนพาคุณแม่ไปเที่ยวหาคุณแม่อมรา กลับมาเที่ยง เที่ยงคืนเหมาะเมื่อคืนเลย หาทุ่มเนาะ หาทุ่มกว่าไปแล้ว เพื่อมาฮอดเฮือนก็เที่ยงคืนเขาก็ลงมานอนล็อกเฮือนเลย <coughs> แต่เคยหลานเธอก็นอนประจำล่ะ พอมื้อก่อนฝันว่าเขาเจ้านอนเฮียงกันสี่คนว่าซั่น แถมเป็นพ่อใหญ่เสิร์ชอีก พ่อใหญ่เสิร์ชก็นอนกับเมีย แต่ว่าเมียเพิ่นน่ะตายแล้ว ลูกไผ่ลูกชายนอนกันหมดเดียวกันสี่คน แต่ว่าฮู้มันสิเป็นสี่หยังพี่น้องเอ้ย ตายผู้หนึ่งเนาะ มาเก็บเสื้อผ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คือเรากลับมาแต่สวรรค์กะ ก็เป็นรูปร่างหลายเติบเนาะ หานเฮือนกันนะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ <coughs> อืออืออือ หลานก็บอกว่าเฮาบ่มีไผเฮาขอเพิ่งเจ้าละสาวไปเป็นหมู่เฮาเด้อว่าซั่น เออ อืม มาหาเก็บ เสื้อผ้าสักสามสี่ชุดพี่น้องก็บ่เอาไปหลายดอก เขาก็บ่มีคนเนาะ อินแต่แม่กันเหมือนว่า แม่ไปแบบบ่มีผู้เบิ่งงัวแม่ใหญ่จ่อย อืมมักทันก็ดกอีหลี ยามมื้อแลงก็ขนลงมานอนยามมื้อเช้าก็ขนขึ้น พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ้า เพื่องก็บ่ทันละอันนั้น บ่ทันละยัดเข้าคอก <coughs> พี่น้องเอ้ย เพิ่งถ้ามันครึ้มฝนนั่นแหละมันห้องฝนตกปล่อยๆเนาะ ฮอนนี่ก็เสียลาเด้อพี่น้องจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจกะ เฮงๆรวยๆกันสักครู่สักคนเด้อพี่น้องขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อมื้อนี้เด้อ ไปแล้วสบายดีเก็บเสื้อผ้าก่อน